สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หลังจากเทศกาลนะคะตรุษจีนผ่านไปเนาะเราก็จะมีโอ้โหอะไรเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ต่างๆรวมถึงผลไม้ค่ะวันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาชวนทุกคนนะคะทำเมนูสุขภาพเป็นสมูทตี้ค่ะจากผลไม้ไหว้เจ้าของเรานั่นเองวันนี้เราจะเลือกเป็นกล้วยแอปเปิลแล้วก็เป็นชมพู่นะคะ มาทำกันง่าย ๆ เลย แค่มีเครื่อง shake ตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่องปั่นผลไม้นะคะ แบบที่เราสามารถกินสมูทตี้นะคะ เพื่อสุขภาพดีๆของเราได้ทุกวันเลย อย่างแรกนะเราก็ใส่พระเอกของเราก่อนค่ะ เป็นกล้วยหอมนะคะ แล้วก็ชมพู่ค่ะ คือตัวเนี้ยง่ายมากเลยนะ ถ้าทุกคนน่ะมีติดบ้านไว้อะจะแบบสามารถกินน้ำผลไม้ที่แบบสดชื่น แล้วก็ช่วยให้เรื่องของการขับถ่ายของเราดีด้วยนะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะล้างผลไม้แล้วก็ปั่นๆๆแบบเนี้ยก็คือง่ายสุดๆ แล้วยิ่งคนที่แบบหั่นผลไม้ไม่เป็นเหมือนเรานะคะ แค่ล้างผลไม้แล้วก็เอาน้องเขาลงเครื่อง ใส่น้ำแล้วก็ปั่นแค่เนี้ยเราก็ได้สุขภาพที่ดีแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ด้วย อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ก็แค่ใส่น้ำเปล่าแบบนี้ เพราะว่าความหวานในตัวผลไม้ของเขาจะมีเยอะอยู่แล้วนะคะแล้วก็เราจะได้ไม่อ้วนด้วย นี่นะเราก็นี่ค่ะใส่นะคะในตัวเครื่องปั่นแบบนี้แล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ นี่ทุกคนดูสิมันสะดวกมากๆเลยอะใส่น้ำเข้าไปนิดเดียวนะ แล้วก็ใส่ผลไม้กดแป๊บเดียวเราก็ได้สมูทตี้อร่อยๆมาทานแล้วค่ะอุ๊ยถ้าไปสั่งซื้อเขานะข้างนอกอะแก้วเนี้ยมี70-80 บาทแน่นอนอะแล้วคือผลไม้ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกแล้วเครื่องนี้นะคือสบายมากๆเลยถ้าใครอยากได้เราปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะที่ตะกร้าด้านล่างนะควรจะมีติดทุกบ้านเลยเพราะว่าเทศกาลต่างๆหรือว่าผลไม้ที่เราได้ตามฤดูกาลเนี่ยเราสามารถนำเอามารับประทานแบบนี้ได้เลยเปิดขวดออกมาค่ะแล้วก็ดื่มแบบนี้ได้เลยนะเขาจะมีฝาแถมมาให้ด้วยเราสามารถพกพานะคะไปทานนอกสถานที่ได้เลยผิวของเราจะได้สวยการขับถ่ายของเราจะได้ดีค่ะ และคลิปนี้นะคะเราใช้ไม้เซลฟี่ L16 ในการถ่ายใครอยากได้เราก็ปักหมุดไว้ที่ตะกร้าด้านล่างแล้วนะคะคุ้มมากกดสั่งเลยค่ะ